สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีมังกร ประจำเดือนธันวาคม 2563 ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ของชาวราศีมังกร ในเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สร้างหลักปักฐาน ความมั่นคง ประสบความสำเร็จ เป็นรางวัลแห่งความพยายาม การงาน ธันวาคมนี้ เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุดในชีวิตของชาวราศีมังกรเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ค่ะ 30 ปีจะเจอครั้งหนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ มีเหตุการณ์ยักยักยึกยึกยักยักกันอยู่ ชักกระเยาะกันอยู่นะคะ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีนะรังเลใจกันอยู่ การเปลี่ยนแปลงไม่ชัดเจนค่ะ มีปัญหาขัดขวาง การเปลี่ยนแปลงชะงักไปบ้าง หยุดบ้าง ในเรื่องของการงานนะคะ เหตุการณ์รอบๆตัวด้วยค่ะ จะมีเหตุการณ์มาบีบบังคับ เหตุการณ์มาเร้าหรือให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะย้ายงาน อยากจะขยับขยายการลงทุน บางท่านจะมีแผนการโยกย้ายของตัวเองอยู่นะคะ แต่ก็หลายท่านหลายรายก็จำใจต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในตอนนี้หรือเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน แบบไหนก็ตามนะคะ จะเป็นการปูพื้นฐาน วางรากฐาน ทำโครงสร้างใหม่ๆไว้เพื่ออนาคตของชาวมังกร ทุกอย่างที่ทำจะเกิดผลที่ดี มีความมั่นคงให้ชาวราศีมังกรในอนาคตแน่นอนค่ะ ชาวมังกรต้องทนแบกรับภาระที่หนักหน่อยนะคะ ทนเหนื่อยสักหน่อย หลายท่านมีความกังวลใจไม่น้อย แต่ชาวมังกรก็เข้าใจสถานการณ์ในช่วงนี้ดีค่ะ น่าจะยอมรับการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยนะคะ เข้ามาสู่ครอบครัว สู่ส่วนรวมที่ทำงาน ยอมทำ ยอมแบกรับภาระปัญหา ยอมเป็นผู้เสียสละ เหนื่อยบ้างช่วงแรกๆ แต่ท้ายสุดแล้วชาวมังกรจะได้รับรางวัลแห่งความพยายามแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง ชื่อเสียงของคุณเอง เงินเก็บ ทุกอย่างเพิ่มขึ้นมาแน่นอนค่ะ คุณจะมีมิตรแท้ที่จริงใจต่อคุณ คอยช่วยเหลือเวลาตกทุกข์ได้ยาก เวลาลำบากนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐต่อชาวมังกรมากค่ะ คนรอบข้างมีความจริงใจต่อคุณมาก ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ชาวมังกร เวลาโมโหก็ดุดันดุเดือดเหมือนกันนะคะ แต่กระเจิงควบคุมจิตใจคุณให้นิ่งๆขึ้นค่ะ ปรับเปลี่ยนวาจาให้สวยงาม นุ่มนวล น่าฟังมากขึ้นนะคะ คนที่จะช่วยเหลือคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คนช่วยเหลือเยอะไปหมดค่ะ ไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว คนที่ติดต่อพูดคุยประสานงานนั้น ระวังเหตุขัดแย้งจุกจิกใจกันในเรื่องของรายได้ บางสิ่งบางอย่างไม่สมเหตุสมผล ไม่ถูกต้อง ไม่ยุติธรรม แต่ไปได้นะคะ จิตใต้สำนึกของคุณ คุณมองภาพรวมเป็นหลักค่ะ คนเหล่านั้นพร้อมจะมาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณลำบากมาก ตกทุกข์ได้ยากนะคะ เมื่อต้องการขอความช่วยเหลือจากเขา หากดุดันเกินไป คนเหล่านั้นจะหลบลี้หนีหายจากคุณไปค่ะ ซึ่งเป็นผลเสียต่อตัวคุณเองมากกว่าค่ะ เพราะจะไม่มีคนมาช่วยเหลืองานเหนื่อยเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ มาแยกย่อยออกไปอีกค่ะ 1-5 ธันวาคม ระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ โดยเฉพาะกับคู่ครองสามีภรรยาด้วยนะคะ 6-10 ธันวาคม เป็นช่วงจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดวงดาวส่งเสริมผลักดันในเรื่องของการสร้างรายได้พิเศษ จ็อบเสริม จะลงทุนอะไรใหม่ๆ ให้ลงทุนเสียเลยนะคะ เริ่มต้นได้เลยค่ะในช่วงนี้ทำได้ง่ายๆ ได้สบายๆค่ะ ลองสังเกตดูเอานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีแม็กกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ ในช่วงนี้ด้วยนะคะ 11-26 ธันวาคม ปลายเดือนแล้วนะคะ การงานปรับตัวดีขึ้นค่ะ การเงินก็ปรับตัวดีเช่นกัน ช่องทางการทำมาหากินสร้างรายได้ ทำงานหาเงินเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ รายได้เสริมเข้ามาให้ได้ทำหลายๆทางเรื่อยๆเลยนะคะ 27-31 ธันวาคม สิ้นเดือนแล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อนเสียทีนะคะ รีแลกซ์ค่ะ การงานก็มีคนคอยช่วยเหลือดีค่ะ สนับสนุนเป็นอย่างดี ผลักดันช่วยเหลืองานเป็นอย่างดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูช่วยเหลือดีกว่าที่ผ่านมานะคะ การงานเองเทียบกับช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าดีมากๆค่ะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆจะย้ายงานหรือไม่ย้ายงานก็มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ปรับสถานที่การทำงานก็ตามแต่ แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดค่ะ การทำงานจะสามารถควบคุมและ control ได้ด้วยนะคะ งานรองงานเสริมจะเด่นมากค่ะ มาแรงมาก ให้ได้จับให้ได้ทำให้ได้หาให้ได้สร้างเงินเยอะขึ้นค่ะ การสร้างรายรับรายได้อยู่เรื่อยๆค่ะ จากกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงที่คบค้าสมาคมอยู่ในช่วงนี้นะคะ จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้เราค่ะ การเงิน ภาพรวมของการเงิน มุมของรายรับก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ ได้บอกไว้ข้างต้นแล้วนะคะ มุมของรายจ่ายก็มีเกณฑ์จะได้เข้าไปหมุนเงินค่ะ บริหารเงินลงทุนค่อนข้างจะมากอยู่นะคะ ดูเหมือนว่าเป็นปัญหาบุคคลอื่นที่สร้างไว้ให้คุณเพื่อเข้าไปแก้ไขโดยเฉพาะคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ จะได้เสียเงินให้คุณเธออยู่นะคะ เหตุผลหรือวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่จะได้ไป support ช่วยเหลือเขาอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ เงินจะมาจากรายได้หลักและรายได้ สำรองนะคะ รายได้เสริมจ็อบพวกนี้นะคะ จะมาเป็นกอบเป็นกำอยู่นะคะ เงินหมดไม่หมดทันไม่ทัน เงินก็ไหลเข้ามาเติมทันอยู่ดีนั่นแหละค่ะ เรื่องการเงินไม่น่าเป็นห่วงกังวลสักเท่าไหร่ค่ะ ชาวมังกรจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยู่ตลอดเวลาค่ะ มากขึ้นนะคะ จะค้าขายก็ขายให้ได้กำไรและเงินเก็บอยู่นะคะ จะทำงานก็ได้รายได้เก็บเป็นกอบเป็นกำอยู่ค่ะ เงินเก็บควบคุมและ control ได้ค่ะ การเงินไปต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยาวไปจนถึงปีครึ่งเลยนะคะ 16-26 ธันวาคม มีมุมได้เข้าไปช่วยเหลือ support ปัญหาคู่ครองที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะคะ สำรองเงินไว้ให้ดีด้วยค่ะ ความรัก คนมีคู่มีแฟนแล้ว คนมีคู่มีมุมของการกัดจิกกันอยู่บ้างนะคะ ช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างแข็งใส่กันนะคะ สู้กันอยู่สักพักช่วงหนึ่งนะคะ พอไปปลายเดือนจะกลับมาดีขึ้นเองค่ะ หากเกิดประเด็นกันขึ้นมา ให้คุยให้เคลียร์เลยนะคะ ห้ามปล่อยผ่าน ต่างฝ่ายต่างเงียบไม่ได้นะคะ เรื่องจะเลยเถิดไปไกลเกินแก้ไขได้ค่ะ คู่คุณช่วงนี้เสน่ห์แรงทั้งคู่ค่ะ แยกห่างกัน เลิกคุยกันช่วงหนึ่ง จะมีโอกาสมีคนเข้ามาคั่นเวลาคั่นกลางใจได้ทั้งคู่เลยนะคะ คู่ไหนที่คบกันมานานๆ สายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นแล้ว จะมีการขัดแย้งกันบ้าง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่ลงรอยกัน พูดกระแทกแดกดันกันอยู่บ้างนะคะ แต่ก็พอปลายเดือนสถานการณ์จะปรับมาดีขึ้นเองนะคะ คนโสดนั้นจะได้พบเจอกับคนถูกอกถูกใจค่ะ หลังจากวันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่ได้พบได้เจอที่ทำงานหรือเป็นคนทางไกลก็เป็นไปได้ค่ะ ลองเอาไปสังเกตดูนะคะ เขาหรือเธออาจจะรู้จักกับคุณมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมากค่ะ จะมีโอกาสสานสัมพันธ์มากขึ้นในช่วงปักหลังของเดือนนะคะ วันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ สุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพหลายเรื่องหลายราวนอนไม่หลับค่ะ ทานอาหารก็ไม่อร่อย ท้องอืด มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายด้วยค่ะ ระวังโรคอ้วนด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเครียดค่ะ กินเยอะค่ะ การเดินทางวันที่ 16-26 ธันวาคม ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เป็นการเกิดเหตุที่ไม่รุนแรงค่ะ แต่ความปลอดภัยจากเครื่องกลไกเครื่องจักรต้องระมัดระวังให้มากค่ะ อย่าประมาทนะคะ สรุปประเด็นนะคะ ชาวมังกร ธันวาคมนี้เป็นต้นไป จะเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมาก นำความมั่นคงมาสู่ชาวมังกรแน่นอนค่ะ ดียาว 4-5 ปีเลยนะคะ ถ้าเทียบกับที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาถือว่าดีกว่ามากเลยนะคะ ช่วงจังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงจะรู้สึกอึดอัดบ้างนะคะ มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ยิ่งยากยิ่งได้มากนะคะ เป็นบททดสอบของชาวมังกรที่มีผลตอบแทนสูงพอสมควรนะคะ อดทนหน่อยนะคะ ชาวมังกร ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และก็ทั้งหมดนี้เป็นของราศีมังกร ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเตือนให้ระมัดระวังกัน แล้วก็วางแผนกันล่วงหน้านะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุข สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวเข้ามาแล้วค่ะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดี เดี๋ยวจะไม่สบายกันได้นะคะ ส่วนเรื่องโควิดก็ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะคะ ยังคงมีอยู่ เวลาจะไปไหนก็ปิดแมส เวลาจะรับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะคะ เป็นห่วงนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป เป็นดวงรายปีของปี 2564 นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ